พระอาทิพุทธเจ้า พระอาทิพุทธเป็นพระพุทธเจ้า ที่พบในคติความเชื่อของพุทธศาสนามหายานบางกลุ่ม ไม่พบในฝ่ายเถรวาทโดยเชื่อว่าอาทิพุทธเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรก กำเนิดขึ้นพร้อมกับโลกอยู่ในโลกชั่วนิรันดร์เป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งในโลก และเป็นแหล่งกำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พุทธลักษณะ อาทิพุทธในนิกายยิงมาของทิเบตหมายถึงพระสมันตภัทรพุทธ มีพระวรกายสีน้ำเงินปางสมาธิส่วนใหญ่ไม่ทรงศิราภรณ์ ประทับคู่กับสัตว์ดิชื่ออธิธรรมมาในนิกายใหม่ คือนิกายกาจูสักยะและเกลลุก หมายถึงพระวัชรธานพุทธซึ่งมีพระวรกายสีน้ำเงิน ทรงสิริพรถือวัชระในหัตถ์ซ้ายขวาไขว้เหนือพระอุระ ประวัติการนับถือ ความเชื่อเรื่องพระอาทิพุทธเกิดขึ้นครั้งแรกราวพุทธศตวรรษที่ 15 โดยคณาจารย์บางกลุ่มในมหาวิทยาลัยนาลันทาสร้างแนวคิดนี้ขึ้น เพื่อเทียบกับแนวคิดปรมาตมันในศาสนาฮินดูที่กำลังรุ่งเรืองในสมัยนั้น การนับถือพระอาทิพุทธแพร่ไปในประเทศเนปาล โดยพุทธศาสนานิกายไอศวาริก ซึ่งเชื่อว่าอาทิพุทธเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดของโลกคือเมื่อโลกเกิดเป็นรูปร่าง อาทิพุทธก็ปรากฏพระกายในแสงสว่างไม่อาจบอกเบื้องต้นและจุดสิ้นสุดของพระองค์ได้